ขณะนี้ เป็นธรรมะแต่ละหนึ่งเป็นแล้วในขณะนี้ ถ้าเกิดความคิดคิดก็เป็นความมีความเป็นเกิดแล้วในขณะนั้นเป็นธรรมะด้วย ถ้าเข้าใจอย่างนี้นะคะไม่ว่าจะฟังธรรมะในยุคไหนสมัยไหน ก็สามารถที่จะมีความเข้าใจได้ว่ากำลังฟังธรรมะและเข้าใจธรรมะที่กำลังฟัง ไม่ใช่ว่าเราเข้าใจ หรือเราสงสัยหรือเราอยากจะรู้คำนั้นคำนี้ เพราะฉะนั้นแม้การฟังธรรมะของแต่ละหนึ่งคนเนี่ยนะคะก็หลากหลายมากในแต่ละครั้งในแต่ละภพในแต่ละชาติด้วย เพราะฉะนั้นต้องฟังเพื่อที่จะรู้จักตนเองตามความเป็นจริงนะคะว่าเหมือนกำลังได้ฟังพระธรรมณพระวิหารเชตวันหรือที่หนึ่งที่ใดที่พระผู้มีพระภาคตรัสด้วยพระโอษฐ์และแต่ละคนที่กำลังฟังในขณะนี้นะคะเสมือนหนึ่งว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่กำลังฟังในขณะนั้น เพราะฉะนั้นความเข้าใจของเราเนี่ยเพื่อที่จะได้ไม่คิดถึงคนอื่นเขาจะเข้าใจหรือเขาจะโกรธหรือเขาจะง่วงหรืออะไรก็ตามแต่นะคะนั่นคือเขาแต่ว่าประโยชน์จริงๆต่อการที่จะได้ฟังพระธรรมจนกระทั่งมีความเข้าใจในความมีความเป็นซึ่ง ไม่ใช่เราแต่เป็นธรรมะทั้งหมด ด้วยเหตุนี้ต้องเป็นผู้ที่ละเอียดจริงๆนะคะ ทุกคนที่นี่มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งหรือเปล่าคะ ต้องคิดแล้วนะคะ ค่ะ ได้ยินคำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิเคยพูดด้วยหรือเปล่า พูดแล้วผ่านไปเลย ไม่รู้ว่าหมายความว่าอะไร นะคะหรือว่าแต่ละคำเนี่ย จริงใจแค่ไหน มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง มีพระธรรมเป็นที่พึ่ง มีพระ สังฆรัตนะคือพระสงฆ์สาวกที่ได้รู้แจ้งอริยสัจธรรมเป็นพระอริยบุคคลนะคะเป็นที่พึ่ง เพราะฉะนั้นพึ่งจริงๆหรือเปล่าหรือว่าพึ่งจริงๆเนี่ยอย่างไร หรือพึ่งจริงๆเนี่ยแค่ไหน ตามลำดับของความเข้าใจที่สะสมมาแล้วที่กำลังสะสมอยู่และจะสะสมต่อไป ข้อความในพระไตรปิฎกนะคะมีว่ามอบตนให้พระศาสดา หรือพระรัตนตรัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นมอบตนก็คือมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ถ้ามิฉะนั้นไม่ชื่อว่ามอบตนใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเพียงแต่กล่าวตามหมดแล้วผ่านแล้ว ไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลยจากการที่จะกล่าวคำนั้นแม้แต่จะกล่าวไปแล้วก็ยังไม่ได้ประโยชน์เพียงแต่กล่าวแต่ถ้าเป็นผู้ที่ลึกซึ้งรอบคอบรู้ว่าพระธรรมละเอียดแม้ว่าขณะนี้ก็มีธรรมะทั้งนั้นเลยก็ยังไม่ได้เข้าใจธรรมะเหล่านี้เลยถึงขั้นที่จะรู้แจ้งตามความเป็นจริงตรงที่ได้ฟังนะคะก็เป็นผู้ที่ฟังด้วยความเคารพในธรรมะเพื่อที่จะรู้ว่าเมื่อฟังต่อไป มีความเข้าใจขึ้นนะคะก็สามารถที่จะถึงการรู้แจ้งสภาพธรรมะอย่างบุคคลในครั้งโน้นได้แต่ว่าเมื่อยังไม่ใช่ก็จะต้องฟังต่อไป เพราะฉะนั้นการที่ ถ้าไม่ศึกษาพระธรรมนะคะไม่รู้ความจริง เห็นก็เห็นไปชาติหนึ่ง แต่ไม่รู้เลยว่าธรรมะอยู่ที่ไหนธรรมะคืออะไร แต่ถ้าค่อยๆฟังจะรู้ได้ว่าตั้งแต่เกิดจนตายไม่มีใครเกิดแต่มีธรรมะเกิด และที่เรียกว่าเห็นก็เป็นธรรมะได้ยินก็เป็นธรรมะได้กลิ่นลิ้มรสคิดนึกก็เป็นธรรมะ แล้วก็ธรรมะนั่นแหละตาย เป็นสัมมุติมรณะนะคะเพราะเหตุว่าจริงๆแล้วสภาพธรรมะก็คือจิตเจตสิกรูปซึ่งกำลังเกิดดับ ก็เป็นเรื่อง
จะสามารถทำให้เกิดปัญญาแล้วก็ละคลายกิเลสหรือดับกิเลสได้ไหมครับ
ค่ะก็นี่ก็เป็นเรื่องที่พูดกันนะคะแต่ไม่เข้าใจค่ะ อย่างพูดว่าจะอาศัยปัญญาของสมถะสมาธิเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าสมถะคืออะไรสมาธิคืออะไรเพียงแต่พูด เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ปัญญา
ทีนี้ถ้าเป็นปัญญาที่ถูกที่ตรงจริงๆควรจะเป็นข้อปฏิบัติอย่างไรครับตรงนี้
ถ้าเป็นปัญญาเหรอคะ
ครับผม
ปัญญารู้สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ ตามความเป็นจริง แค่นี้ก็ต้องรู้แล้วค่ะว่าอะไรเป็นธรรมะอะไรกำลังปรากฏ ขณะนี้แล้วรู้ยังไงที่ว่ารู้ถูกต้องตามความเป็นจริง เป็นเรื่องที่ต้องฟังต้องเรียนทั้งนั้นค่ะ
คือสำหรับตัวดิฉันเองเนี่ยกว่าจะเข้าใจคำว่ารูปกับนามเนี่ยก็กินเวลาเป็นปีๆเลยค่ะซึ่ง ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงนานขนาดนั้นแต่มาเมื่อมาพิจารณาแล้วก็คงเป็นเพราะเหตุที่ว่า ไม่ได้สนใจเอาใจใส่เพราะไม่คิดว่าการฟังธรรมเนี่ยจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องทางอภิธรรมด้วยก็เมื่อไม่เข้าใจรูปนามก็ปล่อยไป จนกระทั่งมา อีกรักษาเหตุอีกข้อหนึ่งก็คือเข้าใจว่ารูปเนี่ยคือสิ่งที่จะต้องเห็นด้วยตาเช่นหมายถึงรูปคนรูปอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ทางนามธรรมเนี่ยคือสิ่งที่มองไม่เห็นตอนนี้พอมาฟังคำว่าเสียงกลิ่นรสปรากฏว่าเป็นรูปก็เลยทำให้งงเอ๊ะ สามสิ่งเนี่ยมองไม่เห็น มันก็น่าจะเป็นนามธรรมแต่ปรากฏว่าเป็นรูปธรรมคืออย่างนี้ค่ะแล้วก็ไม่ได้ไต่ถามอะไรก็เลยงงติดอยู่อันเนี้ย ในที่สุดมาฟังท่านอาจารย์บ่อยๆเข้าก็เลยมาเข้าใจก็จะขอพูดว่ารูปนี่คือสิ่งที่จะมองเห็นหรือไม่เห็นเลยก็ได้แต่เป็นสิ่งที่ไม่รู้อะไรส่วนนามธรรมเนี่ยมองไม่เห็นแต่เป็นสิ่งที่รับรู้อารมณ์ถ้าจะสรุปอย่างนี้จะถูกผิดยังไงคะ
ค่ะถูกค่ะเพราะเหตุว่า รูปในทางธรรมะไม่เหมือนกับรูปที่เราเคยเข้าใจนะคะ ทางธรรมะมีสภาพธรรมะที่ต่างกันสองอย่างโดยประเภทใหญ่ๆคือสภาพที่ไม่ใช่สภาพรู้คือไม่สามารถจะรับรู้อะไรได้เลยทั้งสิ้นนะคะไม่มีความรู้ใดๆเลยเป็นรูปธรรม ไม่ว่าเราจะมองเห็นหรือไม่เห็นก็ตาม เนี่ยค่ะเป็นเรื่องซึ่งเราเกิดมาก็เห็นตั้งแต่เกิดจนตาย ถ้าไม่ศึกษาพระธรรมนะคะไม่รู้ความจริง เห็นก็เห็นไปชาติหนึ่ง แต่ไม่รู้เลยว่าธรรมะอยู่ที่ไหนธรรมะคืออะไร แต่ถ้าค่อยๆฟังจะรู้ได้ว่าตั้งแต่เกิดจนตายไม่มีใครเกิดแต่มีธรรมะเกิด และที่เรียกว่าเห็นก็เป็นธรรมะได้ยินก็เป็นธรรมะได้กลิ่นลิ้มรสคิดนึกก็เป็นธรรมะ แล้วก็ธรรมะนั่นแหละตาย เป็นสัมมุติมรณะนะคะเพราะเหตุว่าจริงๆแล้วสภาพธรรมะก็คือจิตเจตสิกรูปซึ่งกำลังเกิดดับ ก็เป็นเรื่องยาวค่ะเป็นเรื่องที่จะต้องฟังอีก หลายๆครั้งนะคะแล้วก็ค่อยๆพิจารณาจนกระทั่งสามารถจะเข้าใจในลักษณะของสภาพที่กำลังเห็นในขณะนี้จริงๆก็เป็นการดีที่เราจะพูดเรื่องการเห็นเพราะว่าเห็นอยู่แล้วก็ไม่รู้ ใช่ไหมคะ ถึงจะรู้ก็รู้โดยฟังแค่ฟังมาเท่านั้นเองว่าเห็นเนี่ยเป็นสิ่งที่มีจริง แล้วก็เห็นก็มีจริงๆนะคะแล้วก็ฟังมาว่า เห็นเป็นสิ่งที่มีจริงแต่ยังไม่รู้ตามที่บอกว่าไม่ใช่ตัวตนที่เห็น และก็ถ้าไม่ใช่ตัวตนและเห็นเป็นอะไร ก็เป็นธาตุหรือเป็นสภาพชนิดหนึ่งซึ่งต่างกับธาตุชนิดอื่น ถ้าเป็นธาตุอื่นนะคะก็อ่อนบ้างแข็งบ้างร้อนบ้างหวานบ้างเค็มบ้าง โกรธบ้างโลภบ้างนั่นเป็นแต่ละธาตุ แต่ธาตุชนิดนี้จะไม่ทำหน้าที่อื่นเลยนอกจากเห็นอย่างเดียว ในขณะนี้ค่ะเป็นธาตุชนิดหนึ่งซึ่ง ถ้าจะกล่าวว่าอยู่ที่ตัวของแต่ละคนนะคะเพราะว่าปัญญายังไม่สามารถที่จะแยกสภาพธรรมะที่เกิดดับสืบต่อกันอย่างละเอียดจนกระทั่งไม่มีตัวตนออกได้ เพราะฉะนั้นเวลานี้ก็จะกล่าวกว้างๆก็เป็นธาตุชนิดหนึ่งซึ่งเราเคยยึดถือว่าเป็นเราแล้วก็อยู่ที่ตัวเราด้วย แต่ความจริงก็เป็นธาตุเห็น เหมือนกับธาตุไฟธาตุอ่อนธาตุแข็งแต่ว่าธาตุชนิดนี้เป็นธาตุรู้ และธาตุรู้เนี่ยทุกคนมี เป็นจิตและเจตสิกซึ่งใช้คำว่านามธาตุหรือนามธรรม ก็เริ่มเข้าใจตัวเองว่าที่เคยเป็นตัวตนก็คือธาตุแม้แต่กำลังเห็นนี่ก็เป็นธาตุชนิดหนึ่ง
ท่านอาจารย์กล่าวถึงว่าการเห็นเนี่ยนะคะก็ได้ยินคำถามมาหลายครั้งนะคะที่บอกว่าเห็นทีไรก็จะเห็นเป็นโต๊ะเป็นสัตว์เป็นบุคคลเนี่ยจะพูดกันอย่างนี้เสมอว่า เห็นก็เห็นเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมคะแต่นี้ตามที่ได้ศึกษามาเนี่ยก็บอกว่าก่อนที่เราจะเห็นเป็นอะไรเนี่ยจะต้องลืมตาขึ้นมาเนี่ยก็เห็นอย่างก่อนแล้วก่อนที่จะทราบว่าเป็นอะไรน่าจะต้องเป็นทางมโนทวารที่จะรู้รับรู้ต่ออันนี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการที่กล่าวว่า
ค่ะ
เห็นทุกครั้งที่เห็นว่าเป็นอะไรเนี่ยก็เป็นการไม่ถูกนะคะ
ถูกแบบชาวโลกที่ว่าพอเห็นปุ๊บก็นึกทันที
ค่ะตอนนี้ดิฉันคิดว่านะคะจากที่เข้าใจตัวเองเนี่ยว่าถ้าเผื่อเราจะพิสูจน์อันนี้ว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่า เห็นเนี่ยเห็นเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เลยเนี่ยก็คือว่าจากหลับตาเนี่ยนะคะแล้วลืมขึ้นมาเร็วๆปั๊บเนี่ยในช่วงนั้นนะคะจะบอกไม่ได้เลยค่ะว่าเป็นอะไรจะพิสูจน์ได้นะคะยิ่งขณะที่เราง่วงเนี่ยแล้วเราลืมตาขึ้นมาปั๊บเนี่ยจะไม่รู้เลยแหละว่าเป็นอะไรจะต้องใช้เวลานานเพราะฉะนั้นข้ออันนี้ก็จะเป็นข้อพิสูจน์ได้อย่างหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้เป็นการที่เราพยายามจะเข้าใจธรรมะนะคะแต่ยังไม่ใช่สติที่ระลึกจริงๆ
ค่ะ ยังไม่ใช่ค่ะเป็นการข้อพิสูจน์ว่า
ค่ะเป็นแต่เพียงว่าเราฟังแล้วเราจะเปรียบเทียบให้รู้ว่าเป็นไปได้ที่ว่าเมื่อลืมตาแล้วก็เห็นนะคะ
ค่ะ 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 ตอนนี้ในการที่จะให้เชื่อว่าไม่ใช่เป็นสัตว์เป็นบุคคลหรือเป็นตัวตนจริงๆเนี่ยก็ต้องมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องว่ามันเป็นธาตุใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถึงจะละลายไอ้ความที่คิดว่าไอ้สิ่งนี้เป็นตัวตนเป็นสัตว์บุคคลเป็นเก้าอี้เป็นอะไรเนี่ยเราก็ต้องจะมาพิสูจน์กันว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้เป็นธาตุนะคะ
ค่ะ ค่ะคือเหมือนอย่างกับวิชาการทางโลกที่เราเรียนเรื่องธาตุต่างๆนะคะทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็มีแต่รูปธาตุแต่ว่าความจริงแล้วมีธาตุสองอย่างที่ต่างกันคือนามธาตุประเภทหนึ่งแล้วก็รูปธาตุอีกประเภทหนึ่ง รูปธาตุก็เป็นธาตุซึ่งไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลย โต๊ะเก้าอี้พวกนี้เพียงอ่อนเพียงแข็งเพียงเย็นเพียงร้อนนะคะไม่มีใครรู้ไม่สามารถที่จะรู้ว่ามีสิ่งใดกำลังมากระทบสัมผัส แต่ว่านามธาตุเนี่ยค่ะเป็นธาตุรู้เป็นสภาพรู้ ทุกครั้งที่เกิดขึ้นจะต้องรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใด แม้แต่ขณะที่กำลังหลับ นามธาตุก็เกิดขึ้น และก็ดับไปสืบต่ออยู่เรื่อยๆจะต้องรู้อารมณ์สิ่งหนึ่งสิ่งใดเสมอ แม้ว่าอารมณ์นั้นจะไม่ปรากฏ
อาจารย์ครับขออนุญาตนิดหนึ่งว่าก่อนที่จะ เข้าใจเรื่องนามธาตุรูปธาตุหรือว่า อย่างนี้ธาตุนี่ก็คือหมายความว่าความบริสุทธิ์หรือไงครับในที่ผมเรียนตอนเด็กๆนี่ก็บอกว่าธาตุทางรูปธาตุเนี่ย เช่นซีเรเนียม ออกซิเจนไฮโดรเจนอะไรต่างๆนี่คือความบริสุทธิ์ของอันนั้นใช่ไหมครับถึงเรียกว่าธาตุหรือว่า
ค่ะคืออันนั้นธาตุทางวิทยาศาสตร์นะคะแต่ธาตุทางธรรมะเนี่ยถ้ามาจากภาษาบาลีก็หมายความว่าสภาพซึ่งทรงไว้ที่มีลักษณะเฉพาะของตนของตน
ครับ
แต่ละธาตุแต่ละธาตุค่ะ ซึ่งอาจจะใช้สำหรับรูปธาตุหรือนามธาตุหรือทางวิทยาศาสตร์อาจจะไปมีอีกหลายธาตุก็หมายความถึงสภาพซึ่งทรงไว้ ซึ่งสภาวะที่มีจริงของตนของตน อย่างเห็นเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย เป็นธาตุชนิดหนึ่ง จริงๆแล้วก็ถ้าคิดถึงว่าเห็นนี่จะเกิดขึ้นได้ก็เพราะอาศัยจักขุปสาทะ แล้วก็อาศัยรูปารมณ์นะคะไม่ใช่เสียงไม่ใช่กลิ่น แต่ต้องเป็นแสงหรือรูปที่สามารถกระทบกับตาได้ ขณะนั้นก็ทำให้เกิดธาตุรู้คือเห็นสีขึ้น ก็เป็นเฉพาะธาตุชนิดหนึ่งซึ่งเกิดและดับทันที
สำหรับคำว่ารูปกับนามเนี่ยนะคะคือสำหรับตัวดิฉันเองเนี่ยกว่าจะเข้าใจคำว่ารูปกับนามเนี่ยก็กินเวลาเป็นปีๆเลยค่ะซึ่ง ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงนานขนาดนั้นแต่มาเมื่อมาพิจารณาแล้วก็คงเป็นเพราะเหตุที่ว่า ไม่ได้สนใจเอาใจใส่เพราะไม่คิดว่าการฟังธรรมเนี่ยจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องทางอภิธรรมด้วยก็เมื่อไม่เข้าใจรูปนามก็ปล่อยไป จนกระทั่งมา อีกรักษาเหตุอีกข้อหนึ่งก็คือเข้าใจว่ารูปเนี่ยคือสิ่งที่จะต้องเห็นด้วยตาเช่นหมายถึงรูปคนรูปอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ทางนามธรรมเนี่ยคือสิ่งที่มองไม่เห็นตอนนี้พอมาฟังคำว่าเสียงกลิ่นรสปรากฏว่าเป็นรูปก็เลยทำให้งงเอ๊ะ สามสิ่งเนี่ยมองไม่เห็น มันก็น่าจะเป็นนามธรรมแต่ปรากฏว่าเป็นรูปธรรมคืออย่างนี้ค่ะแล้วก็ไม่ได้ไต่ถามอะไรก็เลยงงติดอยู่อันเนี้ย ในที่สุดมาฟังท่านอาจารย์บ่อยๆเข้าก็เลยมาเข้าใจก็จะขอพูดว่ารูปนี่คือสิ่งที่จะมองเห็นหรือไม่เห็นเลยก็ได้แต่เป็นสิ่งที่ไม่รู้อะไรส่วนนามธรรมเนี่ยมองไม่เห็นแต่เป็นสิ่งที่รับรู้อารมณ์ถ้าจะสรุปอย่างนี้จะถูกผิดยังไงคะ
ค่ะถูกค่ะเพราะเหตุว่า รูปในทางธรรมะไม่เหมือนกับรูปที่เราเคยเข้าใจนะคะ ทางธรรมะมีสภาพธรรมะที่ต่างกันสองอย่างโดยประเภทใหญ่ๆคือสภาพที่ไม่ใช่สภาพรู้คือไม่สามารถจะรับรู้อะไรได้เลยทั้งสิ้นนะคะไม่มีความรู้ใดๆเลยเป็นรูปธรรม ไม่ว่าเราจะมองเห็นหรือไม่เห็นก็ตาม สภาพที่ไม่ใช่สภาพรู้ เป็นรูปธรรมทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราก็มาดูนะคะสิ่งที่ปรากฏทางตาก็ไม่ใช่สภาพรู้ เสียงไม่ใช่สภาพรู้ กลิ่นไม่ใช่สภาพรู้ รสหวานเค็มต่างๆไม่ใช่สภาพรู้ เย็นหรือร้อนอ่อนหรือแข็งพวกนี้ไม่ใช่สภาพรู้ เพราะฉะนั้นก็เป็น สภาพธรรมะที่เป็นรูปธรรม แต่ที่ได้ยินเสียง ที่เสียงกำลังปรากฏเนี่ยแสดงว่าต้องมีสภาพได้ยินสภาพที่รู้เสียงเสียงนั้นจึงปรากฏได้ ถ้าไม่มีสภาพรู้เสียงต่อให้เสียงเกิดขึ้นที่ไหนก็ตามในป่าหรือว่าที่นี่แต่ถ้าไม่มีสภาพรู้เสียงเสียงนั้นก็ปรากฏไม่ได้ เพราะฉะนั้นสภาพรู้เสียงมีจริงๆไม่มีรูปร่างเลยค่ะ ให้ทราบได้ว่านามธรรมแล้วไม่มีรูปใดๆปะปนทั้งสิ้น ไม่ใช่สีไม่ใช่เสียงไม่ใช่กลิ่นไม่ใช่รสจะไปกระทบสัมผัสนามธรรมไม่ได้ จะไปจับต้องนามธรรมไม่ได้ จะเอานามธรรมไปเข้าห้องทดลองพิสูจน์ไม่ได้ เพราะเหตุว่าเป็นแต่เพียงธาตุรู้หรือสภาพรู้ ซึ่งกำลังเห็น เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเรามีจิตและจิตอยู่ที่ไหน เอาจิตมาให้ดูไม่ได้แต่รู้หน้าที่ของจิตคือขณะนี้จิตกำลังเห็นนี่คือกิจการงานหนึ่งของจิต จิตไม่ได้อยู่เฉยๆเลยจิตเกิดและจิตทำงานค่ะโดยที่เราจะรู้หรือไม่รู้นะคะแม้แต่เราเกิดแล้วก็นอนหลับแล้วก็ฝันแล้วก็ตื่นแล้วก็เห็นแล้วก็คิดแล้วก็ตายทั้งหมดก็คือจิตซึ่งเกิดขึ้นทำกิจการงานแต่เราไม่เคยรู้ว่าจิตไหนทำกิจอะไรแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่านั่นเป็นจิต แต่ให้ทราบว่าจิตทำกิจในขณะนี้นะคะที่เห็นเนี่ยค่ะเป็นจิตโต๊ะเก้าอี้นี่ไม่เห็นเลย เพราะฉะนั้นอาการเห็นลักษณะเห็นสีที่กำลังปรากฏเนี่ยมีสภาพที่กำลังเห็นสีนั้น การเห็นสีนั้นสภาพที่เห็นสีนั้นเป็นจิตเป็นนามธรรม ทางหูก็เสียงนะคะเวลาเสียงปรากฏเสียงก็เป็นเสียงเสียงจะเป็นนามธรรมไม่ได้เสียงเป็นสภาพรู้ไม่ได้ เสียงเป็นความดัง สูงต่ำของเสียงที่ปรากฏแต่มีสภาพที่รู้เสียงขณะนี้ได้ยินเสียง เดี๋ยวก็มีเสียงอื่นอีกเดี๋ยวก็มีเสียงอื่นอีกสภาพที่กำลังรู้เสียง เป็นนามธรรมเป็นสภาพรู้ เป็นจิตเป็นหน้าที่ของจิต เพราะฉะนั้นจิตก็มีหน้าที่เห็นทางตาจิตมีหน้าที่นะคะที่เราเกิดมาในโลกนี้ค่ะ ก็มีตาเห็น มีหูได้ยินมีจมูกได้กลิ่นมีลิ้นลิ้มรสมีกายกระทบสัมผัสมีใจคิดนึก ทั้งหมดนี้เป็นธรรมะ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นธรรมะ ใช่ไหมคะแต่เมื่อใดที่รู้ว่าเป็นธรรมะเมื่อนั้นก็จะรู้ว่าพระผู้มีพระภาคตรัสรู้ธรรมะเมื่อไหร่
ต้องครับ
กำลังเห็นในขณะนี้ต้องรู้เพราะว่าเป็นธรรมะ กำลังได้ยินกำลังได้กลิ่นกำลังรู้รสกำลังคิดนึกขณะนี้เป็นธรรมะที่พระผู้มีพระภาคตรัสรู้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องท่องค่ะ
ไม่ท่องก็ได้ครับ
ค่ะ ทั้งหมดนะคะขอให้เป็นความเข้าใจจริงๆนะคะ
เดี๋ยวนี้สภาพธรรมะกำลังปรากฏ ถ้าผมจะยกตัวอย่างไม่ต้องยกตัวอย่างของจริงเลยลืมตามองเห็น สิ่งที่เป็นธรรมะทางตาขณะนี้ ไม่ทราบว่า จะบอกว่าอย่างไรดีครับ
จะบอกว่ายังไงคะ
ที่ว่าเป็นธรรมะเดี๋ยวนี้ครับ
อ๋อหมายความว่าสิ่งที่ปรากฏทางตานี่เป็นธรรมะอย่างไร
ครับผม
ค่ะ เป็นของจริง มองเห็นด้วย และจะไม่ใช่ธรรมะยังไง เพราะเหตุว่าธรรมะหมายความถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามไม่ต้องไปนึกไม่ต้องไปฝันไม่ต้องค้นคิดแต่มีลักษณะที่ปรากฏให้รู้ได้ ขณะนี้ในห้องนี้นะคะหรือที่ไหนก็ตามแต่ค่ะ นอกห้องออกทะลุกระจกไปก็ได้ค่ะ ลืมตาแล้วนะคะมีสิ่งที่ปรากฏทางตา ใครจะยับยั้งไม่ให้สิ่งนี้ปรากฏก็ไม่ได้นี่คือของจริง เพราะฉะนั้นให้ทราบว่าธรรมะเป็นเรื่องที่เข้าใจไม่ง่าย ถ้าจะให้เข้าใจถูกจริงๆเพราะเหตุว่าต้องฟังมากแล้วก็ต้องพิจารณาด้วยนี่เพียงขั้นที่บอกว่าธรรมะหมายความถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่มีจริงทุกคนก็รับรอง ว่าต้องมีลักษณะ ซึ่งมีจริงๆให้พิสูจน์ได้ ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็พูดเรื่องเลื่อนลอยมาพูดเรื่องธรรมะแล้วก็ไม่มีอะไรให้รู้สักอย่างหนึ่ง ก็กลายเป็นพูดเรื่องเลื่อนลอยไป แต่นี่ไม่ใช่เรื่องเลื่อนลอยค่ะเป็นเรื่องของที่มีจริงๆแต่สิ่งที่มีจริงๆเนี่ยเราใช้คำว่าธรรมะได้เพราะเหตุว่าไม่ใช่ของหลอก แต่ว่าเป็นสิ่งที่กำลังปรากฏทางตา แต่อวิชชาไม่สามารถจะรู้ความจริงได้ เนี่ยค่ะแสดงให้เห็นว่า วิชากับอวิชชานั้นต่างกันไกลแสนไกล เพราะเหตุว่าแม้ธรรมะปรากฏอวิชชาก็รู้ไม่ได้รู้ไม่ได้จริงๆว่านี่เป็นธรรมะ แต่ถ้าเป็นปัญญาจะไม่มีความสงสัยเลยนะคะว่าชั่วขณะที่ ตาลืมขึ้นมานะคะมีจิตใจไม่ใช่คนตายต้องมีสิ่งที่ปรากฏ เพราะฉะนั้นมีสภาพเห็น เป็นนามธรรมเป็นสภาพรู้ชนิดหนึ่ง เนี่ยค่ะเป็นเรื่องซึ่งเราเกิดมาก็เห็นตั้งแต่เกิดจนตาย ถ้าไม่ศึกษาพระธรรมนะคะไม่รู้ความจริง เห็นก็เห็นไปชาติหนึ่ง แต่ไม่รู้เลยว่าธรรมะอยู่ที่ไหนธรรมะคืออะไร ถ้าเรามีพื้นที่มั่นคงว่าเป็นธรรมะต่อไปความเข้าใจว่าเป็นธรรมะของเราจะยิ่งเพิ่มขึ้นมิฉะนั้นก็จะมีความเป็นเราแทรกเข้ามาอีกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจึงต้องรู้จริงๆว่าเป็นธรรมะ
ครับเรียนถามท่านอาจารย์นะครับ ถ้าขณะที่โกรธหรือว่าโลภเนี่ยก็พอจะรู้สึกตัวว่าขณะนั้นโกรธหรือว่าโลภนะครับแต่ถ้าบางท่านเป็นคนช่างคิดนะครับท่านอาจารย์ว่าและขณะที่หลับสนิทล่ะหรือว่าธรรมะจะมีขณะที่เราตื่นเท่านั้นหรือว่าขณะที่หลับสนิทซึ่งไม่รู้อะไรเลยของโลกนี้แล้วจะมีธรรมะไหมครับ
ค่ะ ถ้าไม่มีการตรัสรู้นะคะ เราบอกได้ไหมคะว่าตอนที่หลับสนิทมีอะไรบ้างหรือบอกไม่ได้ตามความเป็นจริงค่ะ
ก็ บอกไม่ได้ครับเพราะไม่รู้
บอกไม่ได้แต่พอตื่นแล้วรู้ว่ามีไหมคะ
ก็มีสิ่งต่างๆมากมายเลยครับ
ค่ะหมายความว่ายังมีความทรงจำในลักษณะที่ไม่รู้อะไรเลยอะไรก็ไม่ปรากฏเลยเพราะฉะนั้นเราจึงสามารถที่จะมีคำบอกว่าฝันหรือว่าหลับสนิทนะคะหรือว่าตื่น ซึ่งทั้งหมดเป็นสิ่งที่มีจริง มีใครบ้างที่ไม่หลับ ไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเป็นจริงหรือเปล่าหลับมีจริงๆหรือเปล่า
มีครับ
เป็นธรรมะหรือเปล่า
ถ้ามีจริงก็ต้องเป็นธรรมะด้วย
ค่ะก็ต้องเป็นธรรมะนี่คือการที่เราจะไม่เหลืออะไรที่จะเป็นข้อข้องใจอีกนะคะว่าอะไรเป็นธรรมะหรือไม่เป็นธรรมะคือสิ่งที่มีจริงทั้งหมดค่ะ ถ้าไม่รู้ก็คือเรา แต่ผู้รู้นะคะเป็นธรรมะแต่ละอย่างซึ่งมีเหตุปัจจัยเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป หลับสนิท ตอบได้แล้วใช่ไหมคะ
ก็ต้องมี
มีจริง
จริง
ค่ะเป็นธรรมะนะคะฝัน
ก็มีจริงเหมือนกัน
ค่ะเป็นธรรมะหรือเปล่าคะ
ก็ต้องเป็นครับ
ตื่น
ก็ต้องเป็นด้วย
ค่ะทุกอย่างที่มีจริง ให้มีความมั่นคงให้มีความมั่นใจจริงๆว่าเราศึกษาเรื่องสิ่งที่มีจริงๆนะคะแล้วก็สามารถที่จะเข้าใจขึ้นในความเป็นอนัตตามิฉะนั้นจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าทุกอย่างอยู่ในตำรา แต่ว่าขณะนี้เรารู้อะไรเราเพียงแต่จะให้มีความเข้าใจที่มั่นคงจริงๆในคำว่าธรรมะนะคะแล้วก็ ถ้าบอกว่าโทสะ ทุกคนรู้จักใช่ไหมคะนั่นคือลักษณะของโทสะ แม้ว่าเราจะไม่เอ่ยชื่อเลยนะคะลักษณะของโทสะก็ต่างกับลักษณะของโลภะ ใช่ไหมคะความติดข้องกับความไม่ชอบใจไม่ต้องการสิ่งนั้นเนี่ยเป็นลักษณะที่มีจริงๆแล้วก็ต่างกันด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่พูดถึงสิ่งที่มีจริงจะมีลักษณะเฉพาะอย่างเฉพาะอย่าง ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขบังคับบัญชาหรือว่าสร้างขึ้นมาได้เลยจึงมีอีกคำหนึ่งว่าปรมัตถธรรมะ เป็นธรรมะที่มีลักษณะเฉพาะของตนของตนซึ่งใครก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ จะรู้เมื่อไหร่คะ
รู้เมื่อปรากฏ
รู้เมื่อมีปัจจัยปรุงแต่งเกิดขึ้นแล้วปรากฏ เนี่ยค่ะพูดยาวแต่ถ้าพูดสั้นก็คือเมื่อป
ธรรมะคิดเองไม่ได้นะครับ จะไปนั่งตลอดชาติ ไม่มีทางที่จะให้ปัญญาเกิดขึ้นเจริญขึ้นได้เลย จึงต้องได้ฟังได้ศึกษาคำของพระองค์เท่านั้นนะครับ ซึ่งต้องอาศัยกาลเวลาที่ยาวนาน ผู้ที่เห็นประโยชน์ของการได้เข้าใจความจริงนะครับ ท่านจึงไม่ย่อท้อ แม้ว่าจะนานเพียงใดก็ตาม แต่เป็นหนทางที่ถูกต้อง ท่านก็จะดำรงอยู่ในหนทางนี้ครับ
ที่พระองค์ตรัสรู้นะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะเป็นพระพุทธเจ้าทันทีนะ ก่อนหน้านั้นน่ะจะต้องวิถีจิตที่เป็นพระโสดาบันเกิดขึ้นดับไป วิถีสกทาคามีเกิดขึ้นดับไป อนาคามีเกิดขึ้นดับไป วิถีพระอรหันต์เกิดขึ้นดับไป จึงจะได้เป็นพระพุทธเจ้า ไม่ใช่อยู่ดีๆจากปุถุชนกระโดดมาเป็นพระอรหันต์เลยไม่ใช่แบบนั้นฮะ
สุดท้ายนี้กระผมขออนุโมทนาผลบุญในการศึกษาปสาทรูปห้านี้ และขอให้เป็นพลวปัจจัยให้เกิดปัญญาญาณ สามารถแทงตลอดในธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนถึงความพ้นทุกข์คือนิพพานเทอญ